ทำอะไรคะ
เด็กจิ๋วกำลังทาแยมอยู่ค่ะ
คุณแม่เตรียมวางไว้จะเอามาทำน้ำ Mocktail น้ำผลไม้เป็นแบบเครื่องดื่มจากแยมค่ะ
แยมทำเครื่องดื่มได้ด้วยเหรอคะ
ทำได้ ทำได้เพราะว่าคุณแม่ได้สูตรมาจากเพื่อน แยม Forest เนี่ยมันจะมีเนื้อผลไม้เยอะแบบนี้ค่ะฉะนั้นพอไปผสมทำน้ำแล้วมันจะอร่อย ทดลองแล้วอร่อยมากวันนี้ก็เลยกะว่าจะเอามาทำในรายการ Little Chef เพื่อให้น้องๆได้ดูอะไรคะ
แยมอร่อยมากค่ะ
พูดเดี๋ยวแม่พูดสวัสดี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้
เด็กจิ๋วจะมาทำอาหารแยมค่ะ
เอามาดัดแปลงโดยเราจะทำ3รสเลย 3สี
โอ้โห ซ้อมยังคะแคมุน
ซ้อมแล้วสำเร็จ
จริงเหรอ
อันนี้สตรอเบอรี่อันนี้สตรอเบอรี่บลูเบอรี่และอีกอันหนึ่งเป็นแยมส้มมาเมล็ดส้มอันนี้คือ
น้ำเชื่อมค่ะ
มี
โซดา สิงค่ะ
โซดายี่ห้ออะไรก็ได้แล้วก็มี
น้ำมะนาวที่เราคั้นเอง
น้ำมะนาวที่เมื่อกี้บีบออกมาจากลูกมันนะคะวิธีการง่ายๆก็คือชงอันเนี้ยกับน้ำแต่ทีนี้เนี่ยเราก็จะชงด้วยความเข้มข้นที่แตกต่างกันเพราะว่า
น้ำเชื่อมเหรอ
ใช้เวลาให้มันแบบเรียงชั้นอย่างนี้ไงอันนึงชงกับน้ำเชื่อมอันนึงชงกับโซดาอะไรแบบนี้เข้าใจไหมคะ
อื
อันนี้ชงกับน้ำ
ความเข้มข้น
ม
มะนาว
ต่างกันมันจะได้ไม่รวมตัวกัน
แคมูลทำได้กี่สีฮะกี่ชั้น
3 สีนี่ไง เราทำชั้นล่างสุดก่อนค่ะน้องพิมพ์ตักแยม2ช้อนค่ะ1
ค่ะ
2น้ำเชื่อมประมาณ2ช้อนค่ะ น้ำเชื่อมมันค่อนข้าง1แล้วค่ะ พอค่ะพอ ปิดเลยค่ะปิดเลยปิดเลยปิดเลยค่ะต่อไปก็คนนะคะคนให้มันเข้ากับน้ำเชื่อมคนเลยคนเบาๆนะเดี๋ยวแก้วแตกไม่
เฮ้ยเหมือนทำไอ้เนี่ยเจียวขนมญี่ปุ่นทำเองเลยชอบทำ
อ๋อ งั้นแม่ทำชั้นต่อไปเลยนะคะ
ค่ะ
จะทำอาหารแข็งงั้นแค่หมู
แคมูลคน
<laughs>
น้องพิมพ์ตักอันนี้2ช้อนเหมือนกันค่ะลูก เดี๋ยวเราต้องไปเปิดโซดาด้วย
อ๋อ
โอเคไปใส่น้ำมะนาว2ช้อน1โซดา โซดาซ่ามาคน เบาๆนะระวังมันหกเพราะว่าใส่ซะเต็มแก้วเลยชั้นบนสุดเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่เปิดเลยค่ะ
เจ๋ง สตรอเบอรี่
2ช้อนเหมือนกันค่ะ อุ้ยมีสตรอเบอรี่เป็นลูกเลย
ช้อนค่ะ ช้อนค่ะ
โอเคใส่น้ำมะนาว
ใส่น้ำมะนาว
1ช้อนพออันนี้
ชัวร์ว่าแคมูลดูมันม่วงๆไม่ว่า
ไม่มั่วหรอกซ้อมมาแล้วค่ะ โอเคอ่ะคนค่ะ
มันก็สร้าง
อร่อยแคมูลไม่บอกนะคะ
เท่านี้ค่ะ หน่อยนึงให้มันพอเหนียวเหลวๆเอาตรงๆลูกตรงๆถอยหลัง เคลียร์ลงไปให้หมดเลยค่ะลูก
เทคนิคไหนคะยัน
แยมจะมีขายตามซูเปอร์ทั่วไปค่ะท็อปวิลล่าอะไรอย่างนี้ก็มีหยุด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 เราต้องใส่น้ำแข็งลงไปก่อนด้วยค่ะใช่เราค่อยใส่อันนี้เป็นเทคนิค
ฮะ
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆนะค่อยๆเทลง
ไม่เท
ชั้นกลางลงไป
จะกั้นหายใจด้วยค่ะ
หกหมดเลยค่ะหกออกไปข้างนอกหมดเลยค่ะ
กั้นหายใจด้วยค่ะเด็กเจียวค่ะ
<laughs> เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งอีกค่ะ
ฮะ
ใส่น้ำแข็งให้เต็มแล้วค่อยใส่อันนี้ปิดบน มันเข้ากันเขาเรียกอะไรนะ มัน สีมันไปปนกันเอาอันนี้
ทำไมเต็มจังอะคะ
สุดท้ายอะไรคะอ๋อให้แม่
ไม่ชอบ
<laughs> โอเคช้อนเทเลย โอ้ยหกออกมาหกออกมาค่ะ ว้ายคุณลูกค่ะ
ปนแล้วแคมูลเห็นไหมลงไปปนแล้วค่ะ
ฮะ มันลงไปปนแล้วว่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
โอ้เรามีวิธีการแก้ไขที่มันปนแล้วนะคะทำไงรู้ไหมคะ
ดูสีขึ้นมาค่ะดูสีแดง
ไม่ใช่ค่ะเราก็หั่นด้านนี้ที่มันไม่ปนด้านที่ปนไม่ให้ท่านผู้ชมดู <laughs> คือจริงๆต้องเทตรงกลางดีๆมันจะได้ไม่ไหลไปข้างๆค่ะเทเบาๆตรงกลางทีนี้คุณแม่เตรียมนี้ไว้ด้วย
เฮ้ย แคมูล
เชอรี
เชอรี่เสี่ยบเลยค่ะ ส้มเสียบ
อือหือ
สวยไหมคะแล้วก็ใส่หลอดค่ะใส่ให้เขาหวาดเสียว เนี่ยแต่ละส้มมันล้ม สวยยังคะสวยยังคะ
สวยยังคะสวยยังคะอุ้ยสวยมากเลย
เดี๋ยวจะถึงขั้นตอนการชิมอร่อยมากอยากชิมมากเลยคนก่อนนะคะไม่งั้นเนี่ย
ชิม
มันสวยก็จริงแต่รสชาติจะยังไม่พอดีแต่ถ้าเกิดเราคนให้เข้ากันปึ๊บ มันก็จะเข้ากันเลยจริงๆป้าบอกว่ามันควรจะมีแท่งแก้วคนใช่ไหมคะเราไม่มีเรามีแต่ช้อนได้ไหม
แคมูลเป็นเชฟทำอาหารเหรอคะ
เป็นไงครับแคมูล
ดูดไม่ขึ้นนะคะ
อร่อยมากมันมีเนื้อผลไม้ไง อร่อยมากอ่ะ
อร่อยมากค่ะ
ไหนบ้าชิมมันได้ไหมแคมูล
ฮะเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
โอ้อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆแม่จะบอกว่าอร่อยกว่า
อุ้ยอร่อยมากค่ะ
Mocktail ที่เราไปสั่งตามโรงแรมอีก
จริงเหรอแค่ละ200นะ
ขายที่โรงแรมเหรออันนี้คือขวดละ60
ใช่
บาททำได้ไม่รู้กี่แก้วนี่เราใช้นิดเดียวเอง
หวานแล้วทีเดียว
ทำไมมันซ่าคะ
เพราะว่าเราใส่โซดาค่ะ อร่อยมากจริงๆ Mocktail คืออะไรรู้จักไหมคะคำว่า Mocktail คือถ้าเป็นเครื่องดื่มที่ผสมใน ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าค็อกเทลแต่ว่ามันจะมีพวกแอลกอฮอล์อยู่ด้วย
บาร์เทนเดอร์
แต่ถ้าไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะเรียกว่า Mocktail
ม็อก
ใช่ อร่อยมากจริงๆทำแก้วเดียวไม่พอเดี๋ยวทำอีกนะคะทำเพิ่ม เป็นเมนูเย็นๆง่ายๆน้องพิมพ์ทำเองได้ไหมเมนูแบบนี้ ถ้าแม่ไม่อยู่น้องพิมพ์ทำเองได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะคะ
เขาเปิดโซดาไม่เป็นค่ะ
ทำไม่เป็น
อ๋อต้องเปิดโซดากับเปิดกระป๋องแยมมันแข็ง โอเค เดี๋ยวแม่อยู่ด้วยก็ได้ค่ะ
บ๊ายบายลาไปกันนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ บ๊ายบาย